มามึงมหากาพย์ขับรถทัวร์อีสาน EP 2เว้ย สวัสดีวันที่ 2 ของขอนแก่นครับ วันแรกนอน6โมงเช้า วันที่ 2 ตื่นมาประมาณเที่ยงได้ ยังไม่แฮงค์ครับมึง ไม่รู้ว่ายาแก้แฮงค์ที่กินไปมันช่วยได้จริงหรือเปล่า แต่วันนี้จะลองดื่มหนักอีกสักวันหนึ่ง และวันนี้คือฮาโลวีนด้วย yes วันปล่อยผีจ้าอ่ะแต่ช่วงกลางวันเราวางแผนจะไปคาเฟ่ติดแกรมกันซะก่อนนะ เดี๋ยวซัดมื้อเช้าก่อนเลยหนึ่งดอก กูเองก็ไม่ใช่นักรีวิวอาหารเท่าไหร่ แต่อาหารที่นี่ส่วนใหญ่อะมีรสจัด ซึ่งเป็นรสชาติที่กูชอบอยู่แล้ว เสร็จแล้วไปต่อที่คาเฟ่เดี๋ยวจะไปสัก2ร้านเว้ยนั่งเคลียร์งานพร้อมกับนั่งดูผู้คนด้วย ส่วนคาเฟ่ที่เนี่ยเหรอ
ร้านนี้ไม่มีสาวแจ่มเลยอะไปกันต่อครับอีกหนึ่งร้าน
แนะนำให้ไปแถวมอเว้ยลอง search ดูนะ กูจำชื่อร้านไม่ได้เหมือนกัน แต่รวมๆคือดี
ถ่ายบรรยากาศอยู่ครับตอนนี้
ดีครับ ผมเหมือนจะแพ้คนคอน
น้องๆมหาลัยเขามายืนถ่ายรูปติดแกรมกัน
มาดูฝั่งนี้หน่อยเนี่ยเขาถ่ายเราแน่นอน ใช่หรอ
ส่วนตัวกูนั้นเผาหัวรอกลางคืน
โจตอบว่าร้านดีไหม
บูธดีมาก ถ้าไม่นับเรื่องไม่มีสตรีอะ
กูคงไม่สามารถกินกาแฟได้ทั้ง 3 ร้าน นั่งซดเก๊กฮวยเสร็จแล้วกลับไปอาบน้ำครับ แล้วก็นี่ครับมึงน้ำมันถังที่ 2 มาแล้ว จัดไปอีกหนึ่งบทเพลง จากกรุงเทพมาขอนแก่น แล้วก็ได้ขับอีกแป๊บหนึ่งก็หมดแล้วล่ะ ไปครับ พร้อมดื่ม drink และก็ยังเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับรถครับมึง
ไปครับ
เปิดประทุนเอิดกันไปเลย
โอเค เดี๋ยวเลย
วันนี้วันปล่อยผีจ้า ย้ายหลายร้านมากมึง ร้านแรกที่พวกกูไปจุ่มคือร้านอัลต้าร้านเปิดใหม่เว้ย อันนี้เพื่อนกูที่อยู่ขอนแก่นบอกให้กูลองไป สไตล์ผับแบบเป็นดนตรีสดบวกกับเพลงและ feel ร้านแบบ EDM เว้ย จัดแอลมา1ชุดพอจบจากนี้ก็ย้ายต่อ เพราะกูกับเพื่อนไม่ชอบ mood แล้วก็เพลงแบบนี้เท่าไหร่ แถมร้านเนี้ยแสงไฟมันพาเมาด้วย แต่ก็มีคอนเทนต์ให้คุยกับสาวๆขอนแก่นทุกร้านเหมือนกัน ไปกันต่อในร้านถัดไป ร้านที่ 2เขาไม่ให้เข้าครับ
มีที่จอดไม่มีที่นั่ง
มันเตรียมคือมาถูกวันซะด้วยฮาโลวีนเต็มเกือบทุกร้านเหมือนกัน ไปกันต่อร้านที่ 3 ชื่อว่ารู ร้านนี้ mood แบบฝรั่งฝรั่งหน่อย คือเห็นต่างชาติอยู่เยอะมากในร้านนี้ จากที่จัดสัมผัสได้นะมึงคนที่เนี่ยใจดีมากเว้ยทั้งผู้หญิงและผู้ชายเลย และหน้าตาของผู้หญิงแต่ละคนน่ะไม่ต่างจากกรุงเทพเลยอ่ะฟังจากปากกูน่ารักจัดคือถ้าไปอยู่ในเมืองนะหลายๆคนนี่อาจจะเป็นอินฟูหรือว่าคนดังเลย
นะคะ แล้วก็มีพี่คนหนึ่งนะคะ ที่กำลังพยายามถ่ายคลิปเรานะคะทุกคน oh my god ผิดพรบ1 2 3 4 5 6 7 8นะคะทุกคน ประมาณนี้ค่ะ
และวันนี้ครับมึงจบที่ป้ายเจ๊หงต้มเส้นเขาบอกว่าถ้าไม่ได้กินร้านนี้เหมือนมาไม่ถึงขอนแก่นแต่เอาตรงๆจากใจเลยนะกินไม่หมด
ลองกินดูให้รู้จัก ต้มเส้นกับวุ้นเส้นพิเศษยังไงเนี่ย
หรือเมาก็ไม่รู้กลับไปนอนครับมึง
หมดไปแล้วสำหรับฮาโลวีน ไม่มีผีเลย <laughs> ไม่โดนผีกระแทกหัวเลย
พรุ่งนี้ย้ายสถานที่แล้วสถานีต่อไปอุดรธานีอีกพื้นที่หนึ่งที่ ChatGPT บอกว่ากูต้องไปและเดี๋ยวไปเจอกันใน EP หน้าว่าอุดรหรือว่าขอนแก่นบันเทิงกว่า
ขอบคุณนะครับขอนแก่นไว้จะมาเที่ยวใหม่ ขอนแก่นร้ายกาจ
และเดี๋ยวเจอกัน thank you อ่ะ